ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาฝึกกล้ามเนื้อในการหายใจนะคะโดยวิธีการทำนะคะคือจะให้น้องอยู่ในลักษณะของการนั่งนะคะที่หลังตรงให้ได้มากที่สุดนะคะ อาจจะเป็นนั่งเก้าอี้หรือว่านั่งพื้นแบบนี้ก็ได้นะคะหลังจากนั้นนะคะก็คือให้น้องอยู่ในลักษณะของการ กอดอกไว้ลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วก็หายใจเข้า กางแขนออกแล้วก็พร้อมกับหายใจเข้านะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนนะคะหายใจออกหายใจเข้าพร้อมกับกางแขนออกนะคะ นี่นะคะให้มุมแขนนะคะอยู่ในช่วงกลางๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะคะ หายใจเข้าพร้อมกับกางแขนออกหนึ่ง สอง หายใจเข้าให้ท้องป่องให้อกขยายนะคะ3อีก2ครั้งนะคะ4 5โอเคสำหรับน้องคนไหนนะคะที่สามารถยกแขนให้สูงขึ้นได้นะคะก็ทำท่านั้นเลยนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะเดี๋ยวลองหายใจเข้าใหม่นะคะพี่ ยกแขนให้สูงขึ้น สูงกว่านี้นะคะ โอเค นี่นะคะ ถ้าเวลาน้องๆทำนะคะให้ทำประมาณ5ครั้งนะคะเป็นอย่างน้อยแล้วก็ทำประมาณ3รอบค่ะ ค่ะอีกวิธีหนึ่งนะคะที่จะช่วยในการออกกำลังกายกล้ามเนื้อในการหายใจนะคะเราอาจจะหาวิธีการเล่นที่มันเป็นการเป่านะคะอย่างเช่นการเป่าฟองสบู่นะคะน้องๆก็เตรียมน้ำสบู่นะคะหรือว่าเป็นแบบของเล่นแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะมาเป่าเล่นกันค่ะ มาเลยการหมุนเป่าแรงๆเลยนะคะวิธีการเป่านะคะก็คือเป่าให้เกิดฟองสบู่เยอะๆนะคะ
โอ้
ไหนกันเป่าแล้วกันเป่า
อย่างนี้นะคะ สามารถเป่าให้ได้นานให้ได้นานที่สุดนะคะเพื่อทำให้กล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจนะคะ ทำงานนานๆนะคะ
โอ้ ใหญ่จัง
เป่าเป่าอีกเป่าอีกแล้ว
ด้วยวิธีการนี้นะคะเด็กๆก็จะมีความสนุกนะคะแล้วก็จะได้ออกกำลังกายไปด้วยค่ะ
แน่